ฝั่งนู้นยังลอยอยู่เลย
อันนี้แต้มเราจะหมดแล้วเหรอวะ
ถ้าแดดออกนี้ยุงก็ยังเยอะอยู่เนาะ ไม่หลับไม่นอนวะยุง หลับแล้วเรามากวนมัน เรามาปลุกมันนี่
สู้แดดมากเลยนะเนี่ยยุง โดยโดยครับ นี่สงสัยหอยเชอรี่เอาไปกินครับ คราวหน้าเอาเป็นปลานะครับคราวหน้า เนี่ยครับแถวนี้ครับ
ฝั่งนี้ น่าลุ้นนะเมื่อคืนทำไมเงียบเนาะ
มันน้ำใหม่ใช่ไหม มันก็มีกินอยู่แต่มันไม่สู้ที่แบบที่มันอยู่เดิม อุ้ย
อุ้ย
ปลา ทำงานนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆใจ
ปลาขาดแล้วมั้ง
ดึงไหม ไม่น่าขาดหรอกมั้งอยู่ขนาดนี้
ไม่รู้ครับนั่นไงครับดำอยู่นั่นไงครับ
เห็นไหม
ไหนแล้วนะ
เดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
มายังไงครับเนี่ย เหยียบหางมันเมื่อกี้นี่
โอ้โหเหยียบหางมา
โอ้ตกใจเลยว่ะ
โอ้ เดี๋ยวรอดูตัวนี้ น่าจะเป็นปลาช่อนเนาะใช่ปะ
ไม่รู้ครับ
ดิ้นอย่างแรงเลย
งูเหลือมหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ
งูเหลือมไม่ดิ้นครับ
โอ้โห ยุ่งอีกแล้วครับงานนี้ ไม่นะ ดำมืดเชียว ทางไหนเนี่ย นอนนิ่งๆสงสัยเหนื่อยครับ มีผ้าห่มโตโต้ด้วยมั้งเนี่ย โอ้โหโอ้โหไม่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 ลูก
ดิ้นแรงมาก
อยู่ทั้งคืนแล้วต้องอยู่สิ ขออย่างเดียวครับอย่าเด็ดสายเบ็ดครับ
เล็งดีๆครับ
ดึงมาทั้งยาเลยดึงดึงขาดไหม
ยังไม่ได้ครับ
ดึง
เป็นพวงเลยครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจับไปให้จับอันนี้ไว้ให้
บาดมือแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยๆ
หาหาหาสวิงนะครับ เราไม่มีสวิงนะครับ
โอ้รอดูตัวตัวนี้ รอดูตัวนี้
โอ้ไกลไม่ได้เลยครับน่าจะไซส์ครับ
สายใหญ่ไหม
โอ้ไซส์ไซส์ดึงเหมือน ปลาดุกเลย อย่าบอกนะ ไม่นะครับช่อนครับช่อนหรือชะโดเนี่ย
ช่อนวะ โอ้
เดี๋ยว ลำบากนิดนึงนะครับไม่ไปครับ
มามา
โอ้ มาแล้วครับเออดุนสดดุนสดไซ
โอ้
ไซ เกือบสองโลได้
ช่อนใหญ่อะ เอายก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 โชว์หน่อยยกโชว์หน่อย
โอ้โห เบ็ดปลาไหลเรา
โอ้ กูยังเอาอยู่เนาะ สาย
พี
โอ้ผม
หัวโตหน่อยครับแต่ว่า
ตัวหน่อย อืม
น่าจะไขลูกออกครับ
ยกยกยกโชว์หน่อย
เริ่มเลยครับ
นี่
สาย ยุงครับยุงมา
มันย้อนแสง
สายใหญ่สายใหญ่
เออ
นี่ครับ
โอ้
มีควันหลงมาแล้วควันหลงหัวโตไปนิด
มันสดอยู่เนาะ
ขนาดผอมด้วยนะ
ครับ
หอมนิดหนึ่งเนาะ
หัวโตไปนิด
ปล่อยป่ะ ฝั่งนี้ก็งอยเลย <laughs> งอยแล้วถอนป่ะ
เมื่อคืนหนัก
ถามว่าถอนถอนป่ะไม่ถอน
เต็มครับมา
เมื่อคืนหนักครับ
ป่ะมันต้องถอนตัว
เมื่อคืนหนักมาก
โอ้ ตอนกินไม่คิดนะมาคิดตอนหลังกินนะ ไม่ทันแล้วประมาณนี้วะ
ไม่ไหวแล้วครับ
ถ้ามันมีปลาเข้ามาอยู่ดีเนาะใต้ต้นไม้อย่างนี้เนาะ
มีครับกินโล่งครับ นี่อะไรครับ
หนีไฟเปล่าโดนไฟเปล่าวะ
นี่ครับ ไม้ครับ ค้อนครับอันนี้
โดนช็อต
ไม่แน่เด้อ ของชอบแต่ง
ช็อตช็อตได้ไงหญ้าขนาดนี้
ใช่ไหม
ป่านี้ช็อตไม่ได้หรอก เดินช็อตมันต้องเดินโล่งๆไม่มีครับเอาไปครับแต่กินไม่ได้ครับปลาหมึก
ติดไหมอยู่ไหมตรงนั้น
ปลาไหลเราวันนี้ ผัดเผ็ดละนาวครับ ตายเกลือ
ตายหมดแล้ว
เออ
นี่เราอยู่นานไม่ได้มันเน่าเนาะใช่ปะ
กลับเลยก็ได้เนี่ย
ผมมาตีสักหน่อยนะ
จะไปตีกี่บ่
ตีก็ตีกับกับ
พี่บอยจะกลับก่อนมั้งเหรอ พี่กลับก่อนก็ได้ ฮะ
หลุดนะครับ
ให้ผมกลับก่อนก็ได้นะ
เออพี่ไปครัวไอ้ปลาเราเดินเดี๋ยวผมตีสักหน่อย
แล้วปลาไหลอะใส่ไว้ไหน
ฮะ อะไรปีนน่ะเหรอ
อืม
ปีนก็
โอ้
หาทางตัว ปลาช่อนทางในข้างใบอ่ะ
อืม ตัดเบ็ดไหมอะ
ตัดตัดสายตัดคาเลยตัดปากมันตัดขา ติดติดเลย เหลือไม่กี่หลังนะครับสองสามหลัง
พี่บอยแกเหนื่อยด้วยจะได้พักผ่อน แก ลุยเมื่อคืน กินเบียร์เยอะไปไหน หมดกี่บล็อกอะสี่บล็อกเหรอ โอ้ กินไม่ได้ไง
นี่ครับที่เรียนตกปลาครับอเมซอน
ผมสองป๋องเมาแล้ว อันนี้ใส่บ่
ใช่ครับ ตัวนี้แหละครับยัดรูแต่ว่า ไม่น่าจะอยู่รูครับ
ขาดหรือเปล่าโอ้แบบนี้เสียวแต่ขาดเนาะ
นิดเลยครับเอาไปไกลมากเลยครับ งานเข้าอีกแล้ว หาก่อน
ยานี้ขมยังไงนี่
นี่สายเบ็ดอ้าวเจอสายเอ็นใครนี่ครับ เกี่ยวลงมานี่ครับ
มันก็ดึงไปไกลเลย
ทรมานจิตใจครับ ตอนหน้าเอาไม้เป็นๆกว่านี้ครับ ทำไมเอาไม้ลกแล้ว
ต้องหาอะไรมาทางมา เราต้องหาอะไรมาทางมา เมนูดึงไปมันก็เยอะหลายจุดอยู่นะมันก็ลงลงอยู่
ไหนครับ
ถ้าเรามาใส่ที่เดิมอย่างมันมันจะมีตัวอยู่ไหม
นี่ มันไม่ได้นี่ ไปตามรูเลยครับหลุดนะครับ
โอ้ยุง ดูดู
น่าจะ
เดี๋ยวรอลุ้นกัน
ไหนเนี่ย หลุดครับ ไปตามรูเลยครับหลุดจริงๆครับ
หยุดไหม
ไม่อยู่นะครับ
ตัวน้อยครับ
โอ้แต่ละจุดมีแต่แบบเนาะ อยู่มุ้งครับ เดี๋ยวไปต่อ
เห็นหน้านะครับ
แต่ละหมายครับเอาไม่ไหวแล้วครับยากครับ
จะใส่ต้องมายัดเอาตั้งแต่กลางเวนนะครับกลางวันนะ ยัดหญ้าแล้วเวลามันดึงไปแล้วดึงสวนเลยนะครับเราจะได้ไม่ต้องรื้อหญ้าลึก ปลาติดแล้วเราก็จะดึงสวนเอาก็จะเอาง่ายหน่อย ขณะที่มันยังปิดๆอยู่
นี่แบบที่วานุว่ายัดรูมันคือ
ครับ คุณอะ ขึ้นโคกคุณ
นี่ก็ดู วิธีหาอยู่หากิน
ขออย่างเดียวครับโผล่ขึ้นมาไหมเจอแม่เบี้ยก็พอครับ <laughs> หนีนะครับไต้หวันระวังด้วย
เป็นเกตอ๋อมีเกตอ๋อมีเกตอ๋อ
ระวังด้วยนะครับไต้หวันมีนะครับแม่เบี้ยนะครับเจอมาแล้วครับ เจออยู่ปั่นเฉียวนะครับปฏิปลาช่อน นู่นครับ ไม่รู้ครับมีไม่มีไม่รู้ครับ
ตัก มันว่ามันมาเนี่ยขี่รถมัน
โอ้ ยุงครับ
โอ้ไปยังลึกเลยวะ
รู้ครับอย่างนี้ต้องมีถอดสายนี่ไงสายมานี่เลยเห็นแล้ว นี่
ติดไหมครับ
ไม่รู้ครับ นั่นนะครับหัวครับ
เห็นหัวแล้ววะ
หัวครับ
มีเกตไหม
มีครับ
ไม่มีนะครับไม่มีเกล็ดนะ
โอปลาไหล <laughs> ไม่มีเกตโอเคอยู่
มีก็ตัวใครตัวมันครับ
ตายเหมือนเดิมนะครับ
ตายเลยวะโอ้
โอ้ตายหลายตัว
เอา เอาไม่ได้ยามแล้ววะเนาะ
เอา ทำไมไม่ออกอ่ะแสดงว่าแบบนี้เบ็ดทะลุนะครับ
ถ้ากลับก่อนนี้ก็แย่สิครับ
เบ็ดทะลุอาจมีสองตัวนะครับ
ตายเยอะขนาดนี้กลับก่อนก็แย่สิครับ
มี
ทำไมเบ็ดทะลุครับเรางงมากเลยครับ
ทะลุ
อืมเบ็ดทะลุท้อง
สองตัวป่ะ
ไม่รู้ครับ เสียวครับถ้าเบ็ดทะลุนี่ครับนี่ครับ เบ็ดทะลุนะครับ วิธีเอานะครับเราต้องไม่ต้องไปลื้อนะครับ
โอ้ โอเคเนาะใสใสสวยเนาะ
แกะตรงโฟมครับ
ใสสวยอยู่เนาะ ประมาณนี้
แกะตรงโฟมนะครับแล้วก็ กระตุกมาแล้วก็ดึงตรงเบ็ดนะครับ ถ้าทะลุแบบนี้นะครับวิธีเอานะครับ ไม่เสียเบ็ดด้วย ตัวน้อยครับตรงเป็ด ไหนครับ ก็ไหนแล้วครับ <laughs> ใครบอกให้มาไม้นี่เนี่ย
นี่แหละ
<laughs> โอ้
ไม้มีคน
โคตรลก เดี๋ยวรอน้ำแห้งก่อนนะครับเราจะมาแหวกใส่ตรงหญ้า แหวกใส่หญ้าๆแบบนี้แล้วถ้ามันกินก็สวนเลยแล้วมันจะได้ไม่ลังหญ้าเราก็ดึงเอาตัวเป็นๆมัน
ใช่ไหม
จะได้ไม่ลังเยอะเวลามันกินติดปลาใหม่ๆ
เราต้องลงนะ พี่เกียรติลงได้ลึกได้นี่ผมเคยลงรอบหนึ่งแล้ว ฮะ
หนู
หนู
กินนะครับ หลังนี้สุดท้ายเหรอหลังนั้นเหรอ
บอยว่าหนู หากินกลางวันเลยเนาะหนูบ้านนี้ เดี๋ยวมีคลิปล่าหนู
มาเลยๆนะครับนี่ครับแบบนี้ครับเรียบร้อยครับ
ขาด โอ้ขาดบอก
มุนอุ้ยปุ้ยครับไม่ขาดครับแต่มันพันครับ
ว่ามันคายมันคายได้เนาะ
ขายได้ครับ นี่ความเก่งกาจของปลาไหลนะครับ
โอ้เกือบทุกหลังเลยเนาะติดนะ ปลาไหลเยอะเทียบ
เอาแล้วครับ
ไปได้ปลาดุก
หาความลำบากไว้ให้แล้วครับ เบ็ดพันครับ ทิ้งหรือเอาครับแบบนั้น
อันนี้สุดท้ายแล้วบอก
สุดท้ายครับ
ดึงอยู่ดึงอยู่ใช่ปะ
เป็นที่ตีปลาช่อนครับ
ดึงอยู่ได้เลย โหยาเพียบเลย
ปลาช่อนหรือปลาจระเข้อยู่แถวนี้ บ่อตรงนี้โอเคน้ำมันนี่
สายไม่ตึงเลยนุ
น้ำฮะ
สายไม่ตึง
ไม่จริงเหรอ ไหนในแค่ไม่ติด กองอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
นี่ดีแล้วจะได้ไม่ล้วง นับแต้มครับนับแต้มครับหมดครับ สายไม่ตึงครับ แต่กินครับอยู่ใกล้นี่เองครับ
เหมือนตัวปลาช่อนเมื่อกี้ก็ นิ่งๆเนาะ
ไหนครับ อยู่ใกล้ใกล้บ้านนี่เองครับ มันพันรอบอยู่นี่ทำว่าอยู่มันไม่ตึง
มีไหม
ไม่รู้ครับ สายน่าจะไม่ได้ ไม่มีนะครับเอามาแล้วครับหลุดครับ
อืม
นี่นะครับ
สำหรับหลังสุดท้ายก็ไม่ได้ตัว
ขอโฟม เละนะครับ
เละเลยเดี๋ยวเราไปนับแต้มกัน
สำหรับเหยื่อปลาหมึกเราก็เห็นผลครับ
เห็นผลปลาหมึกเนาะหนวดหมึกเนาะ
ใช้ได้ครับหนวดหมึก หนวดหมึกยักษ์
อ่าหนวดหมึกก็แล้วก็ตับตับหมู
ตับหมู
โอเคครับเดี๋ยวเราไป ดูแต้มว่าจะได้กี่แต้มลืม <laughs> ถ่ายไปถ่ายมาลืมเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดู
ตายหมด
นกอะไร นกเจ้าป่ะ
พยายามเมื่อคืนน่าจะมีสิบแต้มนะครับ
นกวะ
นี่ใบนะไม่ใช่แบบอ้วก
ผักแก้วครับผักอีจูครับ
นก
โหระพานะครับไม่ใช่ผักอีจู
คนไทยแล้วมาปลูก
สวนแกนะครับ อันนี้ใบอะไร
ปลูกเขา
สาระเน่เหรอมิ้นเหรอ ใบมิ้นเหรอ
ใบโก้มิ้นเนี่ยบอก
นี่ผักนี่กำลังหอมเลยฮะ
ใบมิ้นเหรอ เนี่ยใบยาสีฟันนะพี่บอย
ไหนแล้วเนี่ย
เออ
ทางนี้มิ้นเนี่ย ใบมิ้นเนี่ยเหรอ
ไม่รู้ครับตอนนี้ต้องไปหาโทรศัพท์แล้วก็ครับซ่อมน้อยหน่อยไม่รู้
โทรศัพท์อยู่ไหน
นู่นแหละแถวที่แรกนี่ ยังไง ตายทางเลี้ยงบ่ล่ะ
ลุยดีนะ
ตายจนเรียบเลย นี่ใบไข่ขมหอมหนู
ถ้าสดนี้แหลมเลยเนาะ
หนูจะเอียง ตายแล้วนะอ้าว
ได้สามโลไหมบอย
ถึง น่าจะได้ไม่ต่ำ
หนักครับหัวโคตัวเดียวเนี่ย ไปไปต้ม
โอ้ถ้าอ้วนนะเอาไม่ไหวเหมือนกัน
เนาะ
มันไข่ไง
ฮะ
มันไข่ออกแล้วมันลูกมันออก
เนาะมัน
ดูดูเนี่ย ที่ผมไม่อยากเตะครับแผล
นี่เดี๋ยวมาดูแต้ม มาดูได้กี่แต้มแล้วลืมมันเนาะ เดี๋ยวเทดูเลย
ดูครับต้องตัดโคหมดครับงานนี้
เท เทเทก่อน เทดูก่อน
เอามาเล่นดินแล้วงานนี้ โอ้ยเสียดมือครับ
หนึ่ง ทำนับก่อนนับก่อน
ไม่รู้ครับ ไม่ยอมเข้านะครับ ตัวนี้เป็นๆนะครับโอ้อยู่นี่
สี่
อันนี้จำเด้อนี่มีเบ็ดเด้อ
ห้า หก
ทุกตัวต้องคำนึงไว้ว่ามีเบ็ด ไม่ใช่เอาไปต้มยำกินเบ็ดนะครับ
เรียงเรียงครับ เรียงเนี่ย
อ้าวจะออกมาทำไม ไม่ออกเข้ายาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนุตัดเบ็ดก่อนก็ได้ค่อยถ่าย
หกตัวป่ะหกเจ็ด
นี่ก็ผลงานของเราเมื่อคืน
หมูไม่ดีเปล่าเนาะ
ดูปลา
ลองเหยื่อลองเหยื่อเนาะ
ลองเหยื่อครับ
ไอ้ปลาหมึก
หนวดมือ
หนวดปลาหมึก หนวดหมึกครับกับ ตับหมู สำหรับแต้มแรกก็ปลาช่อนตัวหนึ่ง ปลาไหล สองสามสี่ห้าหกหกตัว ปลาไหลหกตัว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปเรื่อยๆให้ดูกัน
หาดูเบเดอร์มีอยู่สามสองดวง
แล้วพาดูเลย
นี่ก็ทีมงาน
ตัวใหญ่นี้ กับตัวไซส์กลาง
เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูอะไรวันนี้ผัดผัดเผ็ดเนาะ
ผัดเผ็ด
ไม่รู้ครับ
ผัดเผ็ดปลาไหล
ผัดเผ็ดแหละ
จัดไป
คนใส่ถอนฟันครับ
ปลาช่อนนี่เราเราต้องขังไว้ก่อนใช่ปะ
ขังไว้ก่อนครับเรายังไม่กินนะครับ
ขังไว้ก่อน ให้ให้มันคายน้ำก่อนเนาะ
ผัดเผ็ดแหละ
ให้มันนี่ก่อน
แต่ตรงนี้โอเคน้ำสะอาด
เนาะบ่อวงเวียนนี้โอเคเลย
น้ำใสกิ้ง
สำหรับไม้ ไม้เมื่อคืน มาบริจาคเลือดก็ต้อง ต้องมาแลกด้วยเลือด
หมดเลือดไปแกลลอนหนึ่งครับ
หมดเลือดไปกันแล้ว
ทำบุญทำทาน
เดี๋ยวไป ทายาก่อน ไปแล้วครับกลับแล้ว
ไม่ไปครับเอาไม้ไฟมาครับ